ไปกันสองคนวันนี้ ไปปากช่องกันค่ะ ร้านแรกเลยก๋วยเตี๋ยวตำลึงอ่างห้วยยาง แล้วต้องขอเติมความหวานที่ร้านกาแฟอ่างห้วยยางก่อนเลย บรรยากาศร้านนะคะก็จะเป็นออกแนวสมัยก่อนเนาะ ให้ความชิลไปเลยค่ะ ระหว่างนั่งรอกาแฟ ถนนเส้นเดิมที่ผ่านกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลย เมื่อมาช่วงเทศกาลรถก็ต้องติดเป็นธรรมดา แต่ก็ติดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ช่วงที่รถติด เราก็ต้องฟังหมอลำไปเลย จะได้ม่วนๆ เปิดแมปก็ทำทีท่าว่าเหมือนจะหลง เราต้องดูแมปกันก่อน ฉันเสพติดภูเขา แล้วตรงนี้ก็วิวสวยมากเลยทุกคน ดูสิ เหมือนในหนังเลย เป็นฟีลที่แบบให้ความสุขมากๆ ดูเหมือนกับว่าแมปมันจะพาเรามาทางลัด เวลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนั่งรถชมวิว และมันก็พามาทางลัดจริงๆ ลัดเลาะภูเขา ถึงแล้วจ้า ที่พักของเรา ภูรพี ปากช่อง และที่นี่ก็มีสระน้ำรวมนะคะ ซึ่งมองจากข้างบนจะเห็นวิวที่สวยมาก สวยมากจริงๆ ทุกคนดูสิคะ มองวิวเป็น 360 องศาไปเลย แล้วเราก็ไปกันที่ร้านกาแฟ นาเขา ร้านกาแฟชื่อว่านาเขา ค่ะ วันที่เราไปอากาศจะไม่ร้อนมาก ทำให้ร้านนี้นะคะดูวิวได้สบายเลย เงียบด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีคนเลย ขนาดเป็นช่วงเทศกาล หรือว่าเขากลับบ้านกันก่อนนะ ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เราก็ขึ้นมาดูวิวที่ชั้น2นะคะ ชั้นนี้จะเหมาะกับการนำเครื่องดื่มมานั่งชมวิวนะคะ ส่วนอาหารก็จะเหมาะกับการนั่งข้างล่างค่ะ บรรยากาศของร้านก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน หลังจากที่ตะลอนเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับมายังที่พัก บรรยากาศที่พักตอนกลางคืนก็คืออากาศจะค่อนข้างจะเย็น แล้ววิวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนอย่างยิ่งค่ะทุกคน จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันวันหยุดหน้า นะ เจ้าความสุข